เอาละครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนื้อหอมสุดๆ ครับ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรครับพี่น้อง หลายๆ ค่ายเพลงหรือกิจกรรมคอนเสิร์ตนะครับ ได้ติดต่อให้น้องอ๊ะอายไปรับเชิญนำครับพี่น้อง ต้องบอกได้เลยว่า ต้องแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรครับพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ โดยเฉพาะ FC น้องอ๊ะอาย สกุณาพร FC หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร และก็ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอสบิ๊กนำเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกเทื่อหนึ่งครับ และก็สมการรอคอยที่แฟนคลับแฟนเพลง ที่จะได้เห็นน้องอ๊ะอายนะครับ ไปรับเชิญบนค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง นี่ถือว่าหลายๆ คนเองตั้งตารอคอยมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สมการรอคอยแล้วนะครับ หลายๆ คนก็รอมานานนะครับ ก็ได้ลงเอยสักทีนะครับ ล่าสุดครับพี่น้อง สำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนาะ เพิ่นได้ปักหมุดและก็ได้กำหนดวันนะครับ ที่จะรับเชิญน้องอ๊ะอายนะครับ รับเชิญใน EP ที่ 20 นะครับ ได้โพสต์ข้อความว่าจังซี่ครับ วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 โตเกียวไลฟ์สตรีม EP 20 ศิลปินรับเชิญน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ตัวเป็นๆ เจอแน่ เข้ากลุ่มทักเพจเลยครับ หลังจากที่ได้โพสต์นี้ออกไปนะครับ ทางด้านบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ได้แชร์ข้อความนี้ออกไปบอกว่า โอ้ย ดีใจมาก ไม่คิดว่าน้องจะมาที่นี่ได้ 16 กค. เข้ากลุ่มเลยครับ นี่นะครับผม ก็เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลง บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร แฟนคลับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอสบิ๊กนะครับพี่น้องเนาะ ต่างก็ดีใจ ต่างที่บอกว่ารอ รอ รอ รอในกลุ่มเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถือว่า EP นี้เป็น EP ที่น่าสนใจมากๆ นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค แล้วก็ FC แฟนคลับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็ โอ้โห ค่อนข้างหลายเลยทีเดียวครับ บวกกับแฟนคลับแฟนเพลงของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร แฟนคลับของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรเข้าไปนำ งานนี้ EP 20 แตกแน่นอนครับพี่น้อง ต่างคนก็ดีใจครับ อยากเห็นน้องอ๊ะอายกับซีแกรมฮ้องเพลงคู่กัน งานนี้นะครับ ก็ต้องเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิด ทางด้านเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ เพิ่นก็จะมีไลฟ์กลุ่มปิด EP 20 นะครับ ได้เว้าถึงของค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ก็มีการไลฟ์สตรีมเป็น EP EP ไป และแต่ EP นั้นจะบ่เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันออกไป ก็รับเชิญศิลปินนั่นศิลปินนี่นะครับ เข้ามาร่วมรับเชิญในการสตรีมแต่ละเทื่อนะครับ จะไม่เหมือนกัน จะเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับ ถือว่าบ่ซ้ำกันเลยนะครับพี่น้องเนาะ คราวนี้ก็เป็นคิวของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ซึ่งแฟนคลับแฟนเพลงต่างรอคอยมื้อนี้มาโดนแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้ว่าจะรับเชิญน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์มาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิคนำนะครับ ล่าสุดนี่แหละครับ ก็ได้วันเวลาที่เหมาะเจาะแล้วครับพี่น้อง ในวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะครับพี่น้องเนาะ จะถึงนี้ ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง ได้เจอตัวเป็นๆแล้วว่าซั่นนะครับ บอสบิ๊กก็ดีใจหลายๆเนาะครับ ว่าบ่คิดว่าน้องจะมาได้ในวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ กลุ่มปิด EP นะครับ ไลฟ์สตรีมที่ 20 นะครับ ก็ดีใจนะครับ นำน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นำเนาะครับ ถือว่าตอนนี้เนื้อหอมมากๆเลยสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมคอนเสิร์ต ก็ได้รับเชิญน้องอ๊ะอายไปนะครับ โชว์บนเวทีนำนะครับ งานนี้แฟนคลับแฟนเพลงก็ต้องไปให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ ในทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ เข้าไปรอกลุ่มได้เลยครับ วันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวก้าวหนึ่งของน้องอ๊ะอายนะครับ ที่ได้ยกระดับขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งครับพี่น้อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีข่าวที่น้องอ๊ะอายจะไปทำการแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ลาน MBK นะครับ กลางกรุง กทม. มื้อนั้นเป็นวันที่ 18 สิงหาคมนะครับพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ต่างดีใจกันไปแล้วนะครับ นี่ก็คือแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เพิ่นก็ต่างรอคอยมาจนถึงมื้อนี้ก็ได้เคาะมื้อแล้ว ก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความนี้ลงไปแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งว่าแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นว่าจั่งใดแหน่นะครับ นี่หลายคนก็บอกว่า รอ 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 รอเลยจ้านะครับ เข้ากลุ่มรอเลยจ้า ขอบคุณนะคะ สมหวังแล้วรอบนี้นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นต่างจะ รอเห็นน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะครับ มารับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิคนะครับ นี่แฟนคลับแฟนเพลงว่าเจอกันค่ะ ซื้อบัตรแล้วจ้า ผู้นี้ก็ว่าฮักฮักฮัก ให้อีหล่าเล่นละครจักฉากแน่เด้อ ผู้นี้ก็ว่าบันเทิงคักอ๊ะอาย ผู้นี้ก็ว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วใช่ไหมคะ แม่ๆ พี่ๆ ที่เรียกร้องให้น้องอ๊ะอายมาขึ้นโตเกียว ซื้อบัตรซื้อตั๋วมากันเยอะๆ นะคะ ผู้นี้ก็ว้าว เจอกันที่หน้าเวทีเลยจ้า น้องอ๊ะอาย ลูกพ่อนก ผู้นี้ก็รอชมค่ะ น้องอ๊ะอายน่ารักเก่งมากค่ะ แจ๋วคัก EP นี้จ้า ศิลปินรับเชิญ รอจ้า เต้าน้อยอ๊ะอาย ปังปังค่ะ ผู้นี้ก็ว่าน้องเก่งมาก น่ารักมาก นอนรอในกลุ่มตั้งแต่วันแรกแล้วจ้า ผู้นี้ก็ว่าขอบคุณบอสบิ๊กจ้าที่ให้น้องมาร่วมสร้างผลงานในครั้งนี้ และหวังว่าครั้งต่อๆ ไปบอสบิ๊กคงให้โอกาสน้องอ๊ะอายค่ะ จาก FC เสียงวิหคค่ะ ดีใจมากค่ะ ผู้นี้ก็ว่า รอรอค่ะ แม่ๆ จะรอดูหน้าออฟฟิศจ้ะ รอเรียบร้อย งานนี้แตกอีกแน่ๆ นะครับ นี่ก็คือเป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่มีแฟนคลับแฟนเพลงน้องอ๊ะอาย สกุณาพร FC หมอลำเสียงวิหค นก พงศกร แล้วก็ FC บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็น EP ที่เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงต่างที่รอคอยที่จะเห็นนะครับ น้องซีแกรม แล้วกะน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะครับ ไปร่วมฮ้องเพลงคู่กัน อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวใดก็เฮาก็เข้าไปรอในกลุ่มปิดเลยนะครับ ว่าเพิ่นจะมีการเซอร์ไพรส์แบบใดแน่นะครับ เพราะว่าการไลฟ์สตรีมแต่ละเทื่อเองของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนี่จะไม่เหมือนกัน จะแปลกเปลี่ยนไปตาม EP นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงก็ส่งกำลังใจให้นะครับ นี่ก็เป็นสาระได้ดีที่บ่าวเอได้นำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับพี่น้องเนาะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ติดตาม เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ แล้วพ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ